สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์จะเป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่มาของกรุงรัตนโกสินทร์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์โดยทั่วไปจะหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2325 ถึงพุทธศักราช 2475 และเรียกช่วงเวลาหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 จนถึงปัจจุบันว่าประวัติศาสตร์ในสมัยใหม่ หรือประวัติศาสตร์ไทย ยุคประชาธิปไตย เริ่มเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางและประชาชน ให้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และมีพระมหากษัตริย์สืบทอดสันติวงศ์เป็นลำดับ ไม่รวมองค์ปัจจุบันมี 9 พระองค์ดังนี้
1. พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ถึง 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 และพระองค์ทรงประชวรด้วยโรคชราจนกระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ขณะพระชนมพรรษา 73 พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 27 ปี
พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 1 ด้านการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี และได้พระราชทานนามแก่ราชธานีใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สกติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ และได้ทรงแปลงสร้อยบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์ 2. พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่ 2 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 และทรงได้เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 และพระองค์ทรงพระประชวรด้วยโรคพิษไข้และทรงไม่รู้สึกพระองค์เป็นเวลา 8 วัน พระอาการประชวรก็ได้ทรุดลงตามลำดับ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 สิริพระชนมายุได้ 57 พรรษา แต่ครองราชสมบัติได้ 15 ปี พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 2 ด้านการปกครอง และปรับปรุงกฎหมายในการปกครองให้เป็นประเทศที่เอื้อเฟื้อแก่ประชาชนมากขึ้น กฎหมายที่สำคัญที่พระองค์โปรดเกล้าให้กำหนดขึ้น คือกฎหมายห้ามซื้อขายสูบฝิ่น และด้านเศรษฐกิจพระองค์ทรงรวบรวมรายได้จากการค้ากับต่างประเทศ เพื่อคิดอัตราเสียภาษีอากรที่ถูกต้อง ทำให้เกิดความยุติธรรมแก่เจ้าของสวน
3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 จนถึงวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 รวมระยะเวลา 27 ปี พระองค์เสด็จพระราชสมภพตรงกับวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 และได้สวรรคตเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 สิริพระชนมายุ 64 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 3
มีหลากหลายด้าน เราได้ยกตัวอย่างด้านการศึกษา พระองค์ทรงทำนุบำรุงและสนับสนุนการศึกษา แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นเล่มหนึ่ง คือหนังสือจินดามณี 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2394 จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 รวมระยะเวลา 17 ปี พระองค์ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 และได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 1 ตุลา พุทธศักราช 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ทรงสนับสนุนให้มีการศึกษาศิลปวิทยาการใหม่ๆ
5 พระบาทสมเด็จจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 จนถึงวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 รวมระยะเวลา 42 ปี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2396 และได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 เมื่อทรงพระชนมพรรษาได้ 58 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 5 การเลิกทาส พระองค์ทรงเห็นว่าทาสมักจะถูกกดขี่ในข่มเหง และไม่ยุติธรรมต่อมนุษย์ ทรงมีพระราชดำริด้วยการมีทาสเป็นเครื่องถ่วงเจริญของชาติจนกระทั่งพุทธศักราช 2448 จึงมีพระราชบัญญัติการเลิกทาส 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 และสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ขณะพระชนมพรรษา 45 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญรัชกาลที่ 6 ด้านกิจการลูกเสือป่าและลูกเสือ ทรงจัดตั้งกองลูกเสือป่า เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454
7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 7 ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 จนถึงวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2478 รวมระยะเวลาเกือบ 10 ปี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 ขณะพระชนมายุ 48 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 7
ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ พระองค์ทรงดำเนินกิจการสำคัญที่ทรงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศที่ค้างมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวให้สำเร็จลุล่วงไป และได้ทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเกี่ยวกับดินแดนในลุ่มแม่น้ำโขง ที่เรียกว่าสนธิสัญญาอินโดจีน
8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล หรือรัชกาลที่ 8 เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 2 มีนา พุทธศักราช 2478 จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2468 และได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง 20 ปี 9 เดือน พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 8 ด้านการศึกษา พระองค์ทรงดำเนินการทอดพระเนตรกิจการของหอสมุดแห่งชาติ รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสถานศึกษาหลายแห่ง นอกจากนี้พระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินพระราชปริญญาบัตรเป็นครั้งแรกของพระองค์ เมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2489
9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือรัชกาลที่ 9 ขึ้นครองราชย์วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ถึงวันที่ 13 ตุลา พุทธศักราช 2559 รวมระยะเวลา 70 ปี
พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่ 9 โครงการฝนหลวง พระองค์ทรงมีพระราชดำริส่วนพระองค์ในเรื่องการจัดทำฝนหลวง เพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตร โดยมีการค้นคว้าทดลองปฏิบัติการฝนหลวงขึ้น ซึ่งจะใช้สารเคมีโปรยในท้องฟ้าจนกระทั่งไอน้ำอิ่มตัวและกลายออกมาเป็นเม็ดฝน
การก่อตั้ง การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบจลาจลภายในกรุงธนบุรี และสร้างความมั่นคงภายในประเทศแล้ว พระองค์ยังทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และตั้งชื่อใหม่ว่ากรุงเทพ ทั้งนี้เนื่องด้วยสาเหตุหลายประการ อาทิเช่น 1. เพราะพระราชวังเดิมของกรุงธนบุรีคับแคบ ทำให้ไม่สามารถขยายอาณาเขตของพระราชวังให้กว้างขวางขึ้นได้ 2. พระองค์ทรงไม่เห็นด้วยที่จะให้พระนครออกเป็นสองส่วน เพราะหากข้าศึกยกทัพมาตามลำน้ำก็สามารถบุกตีใจกลางเมืองหลวงได้ 3. พื้นที่ฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบลุ่มสามารถขยายเมืองให้กว้างขึ้นได้ 4. ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำกัดเซาะตลิ่งพังทลายอยู่เสมอ จึงไม่เหมาะแก่การสร้างอาคาร ต่อไปคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เศรษฐกิจของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเริ่มฟื้นตัวในตอนปลายรัชกาลที่2เป็นต้นมา และเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยรัชกาลที่3 ผลผลิตทางการเกษตรขยายตัวขึ้นมาก รายได้ของประเทศไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจำแนกได้ดังนี้ 1. ส่วย คือเงินหรือสิ่งของที่ไพร่เอามาเสียภาษีแทนแรงงาน 2. ฤชา คือการเสียค่าธรรมเนียมที่ประชาชนจ่ายเป็นค่าตอบแทนแทนการบริการ 3. อากร คือเงินที่พ่อค้าเสียให้แก่รัฐบาลในการขอผูกขาดสัมปทาน การฟื้นฟูด้านสังคมและวัฒนธรรม สภาพสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นสรุปได้ดังนี้ 1. การดำเนินชีวิตของผู้คนยังคงลักษณะที่คล้ายกับการดำเนินชีวิตของคนไทยในสมัยอยุธยาตอนปลาย 2. ประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมชนบทมีลักษณะเป็นสังคมเกษตรกรรม 3. ความแตกต่างทางฐานะของบุคคลในสังคมมีการแบ่งชนชั้น เช่นเดียวกับสมัยอยุธยา ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเล่าประวัติความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์ สื่อการสอนโดยคุณครูสุภาพิษ อุดรทรัพย์ จัดทำโดย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิทักษ์ พาเสน่ห์ เลขที่3ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอภิชาติ จันโทศรี เลขที่9
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริณัฐ คำเกษ เลขที่4ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายภูมิภพ เจนปรุ เลขที่2
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกกร โพธิราช เลขที่11
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Raksami Suwancharone เลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรดา ลาวงศ์เกิด เลขที่ 32 ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ